สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงลลิตพรรณ สุดประเสริฐ อายุรกรรมระบบประสาท โรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์ค่ะ จริงๆแล้วโรคหลงลืมเนี่ยจริงๆมันเป็นภาวะที่เกิดขึ้นได้โดยทั่วๆไปนะคะ อาจจะหลงลืมเช่นวันเวลาสถานที่หยิบของหรือว่าวางไว้ผิดที่ แต่ว่าถ้าเป็นโรคอัลไซเมอร์แล้วเนี่ยถือว่าต้องมีผลกระทบของการหลงลืมนั้นต่อการใช้ชีวิตประจำวันค่ะ โดยมากนะคะโรคอัลไซเมอร์เนี่ยเป็นโรคของการเสื่อมของตัวเซลล์สมองนะคะ ก็จะพบได้บ่อยในคนที่อายุ 65 ปีขึ้นไปนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าคนที่อายุน้อยจะพบไม่ได้เลย คนที่อายุน้อยในบางคนถ้าเกิดมียีนหรือพันธุกรรมที่มีปัจจัยทำให้เสี่ยงต่อการเป็นโรคอัลไซเมอร์ก็สามารถพบได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่อายุที่เพิ่มมากขึ้นในวัย 65 ปีเราพบได้ถึงร้อยละ 10-15% กันเลยทีเดียว และจะพูดได้ว่าถ้าอายุเพิ่มขึ้นในทุกๆ 5 ปีจะพบอัตราเสี่ยงของโรคนี้เพิ่มขึ้นทุก 2 เท่า หรือถ้าเราอายุ 80 ปีขึ้นไปเราสามารถเป็นโรคนี้ได้ถึง 20-30% กันเลยทีเดียวค่ะ เริ่มต้นเลยนะคะ บางทีเราอาจจะไม่รู้ตัวเนาะว่าเราเป็นโรคอัลไซเมอร์หรือเปล่า แต่ว่าญาติหรือว่าคนรอบข้างจะมองเห็นว่า เอ๊ะ เรามีการพฤติกรรมเปลี่ยนไป เด่นๆก็เรื่องความจำ อาจจะมีการถามซ้ำในเรื่องเดิมๆ เช่นกินข้าวหรือยัง กินแล้ว ถามอีก กลางวันกินข้าวหรือยัง หรือผ่านไป10นาทีกินข้าวหรือยัง ถามซ้ำอยู่นั่น จนทำให้เป็นที่สงสัย แต่ว่าหลังจากนั้นอาจจะมีพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงไป เช่นมีหงุดหงิดบ่อย มีภาวะนอนไม่หลับ อารมณ์แปรปรวน อาจจะมีหวาดระแวงได้ หรือขั้นซึมไปเลย อันนี้เป็นภาวะที่หนักเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งถ้าพบปัจจัยเหล่านี้หรือว่า อาการเหล่านี้ถือเป็นสัญญาณเตือนที่ควรจะมาพบแพทย์ค่ะ โรคอัลไซเมอร์นะคะ ก็เป็นโรคที่จะว่าพูดไปว่าสามารถป้องกันได้หรือเปล่าก็ป้องกันได้เช่นเดียวกัน ปัจจัยที่ป้องกันไม่ได้คืออายุเราที่เพิ่มขึ้น แต่สิ่งที่เราป้องกันได้คือโรคที่อาจจะก่อให้เกิดปัจจัยเสี่ยงต่อโรคอัลไซเมอร์ เช่นโรคหลอดเลือดสมองต่างๆ เราก็สามารถป้องกันปัจจัยเสี่ยงในการเกิดโรคหลอดเลือดสมองได้ เช่น ป้องกันโรคความดันโลหิตสูง ไขมันสูง เบาหวาน ควบคุมและหมั่นตรวจสุขภาพ เช็คร่างกาย เพื่อลดปัจจัยเสี่ยงในการเป็นหลอดเลือดสมอง ซึ่งก็จะเป็นปัจจัยเสี่ยงทำให้เกิดโรคอัลไซเมอร์ นอกนั้นก็หลีกเลี่ยงการดื่มสุราหรือสารเสพติดหนักๆ หลีกเลี่ยงการกระทบกระเทือนทางสมอง หรือว่ากระทบกระแทกทางสมองบ่อยๆนะคะ ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่สามารถหลีกเลี่ยงได้ แล้วก็ป้องกันโรคอัลไซเมอร์ค่ะ วิธีการบริหารสมองนี้ถือเป็นวิธีหลักที่อาจจะป้องกันอัลไซเมอร์ได้เลยทีเดียวนะคะ ก็เหมือนร่างกายของเราที่ต้องออกกำลังกายใช่ไหมคะ สมองเราก็ต้องการการออกกำลังกายเช่นเดียวกัน การออกกำลังกายของสมองต้องไม่หนักเกินไปหรือว่าทำให้เกิดภาวะเครียดนะคะ เพราะว่ายิ่งเครียดแล้วอาจจะยิ่งเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นโรคอัลไซเมอร์ เราอาจจะออกกำลังกายสมองเบาๆ เช่นการเล่นเกม ฟังเพลง เต้นรำ หรือว่าการใช้การทำงานฝีมือ เล่นเกมคอมพิวเตอร์ หรือว่ามีการพูดคุยพบปะสังสรรค์ พวกนี้สามารถพัฒนาสมองของเราให้ทำงานอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ป้องกันความเสี่ยงในการเกิดโรคอัลไซเมอร์ค่ะ โรคอัลไซเมอร์ปัจจุบันนะคะ สถิติของโรคอัลไซเมอร์เนี่ยถือว่าเยอะขึ้นมากทีเดียวค่ะ เนื่องจากประเทศไทยของเราก็เป็นสังคมผู้สูงอายุกันแล้วนะคะ โรคอัลไซเมอร์เนี่ยสถิติล่าสุดที่ประเทศไทยเก็บรวบรวมข้อมูลก็ในปี 2562 พบได้ถึง 100,000 คนต่อปีเลยค่ะ และในสถิติทั่วโลกที่ทางสหรัฐอเมริกาได้เก็บรวบรวมข้อมูลไว้ พบถึง 57 ล้านคนทั่วโลกเลยค่ะ คิดว่าโรคอัลไซเมอร์จะเพิ่มขึ้นทุกๆ 2 เท่าในทุกๆ 1 ปีค่ะ ก็ถือว่าเป็นโรคที่ จะว่าน่ากลัวก็น่ากลัวนะคะ แต่ว่ายังไงก็ป้องกันได้และก็ลดความเสี่ยงได้ค่ะ ถ้ามาพบแพทย์โดยเร็วค่ะ การรักษาในโรคอัลไซเมอร์ถ้าจะพูดว่ารักษาหายขาดตอนนี้ยังไม่มีหลักฐานทางการแพทย์หรือยาที่ยืนยันว่าจะสามารถรักษาอาการอัลไซเมอร์ได้นะคะ แต่ว่าการรักษาอัลไซเมอร์เราจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนด้วยกัน ในการใช้ยาเพื่อลดอาการและก็ลดการถดถอยของความเสื่อมของสมองทำให้สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างมีคุณภาพให้มากที่สุด อันดับที่ 2 ก็คือการรักษาโดยไม่ใช้ยา ซึ่งต้องใช้การรักษาแบบองค์รวมค่ะ เราต้องใช้อาศัยทั้งแพทย์ให้ความรู้เกี่ยวกับตัวโรคให้คนไข้และคนดูแลอย่างใกล้ชิด พัฒนาทางด้านร่างกายและจิตใจ การเข้าสังคม การฟื้นฟูทางกายภาพบำบัดและจิตบำบัด เข้ากิจกรรมกลุ่มเพื่อรักษาหรือว่า maintenance ตัวสมอง เพื่อป้องกันและก็รักษาโรคอัลไซเมอร์ค่ะ จะต้องรักษาหรือว่าดูแลคนไข้อย่างใกล้ชิดนะคะ เป็นกำลังสำคัญเลยก็ว่าได้ค่ะ อย่างแรกเลยเนี่ย คนในครอบครัวต้องเข้าใจตัวโรคก่อนว่าตัวโรคจะดำเนินการไปอย่างไร จะมีความเสื่อมถอยของตัวโรคไปเรื่อยๆ และสุดท้ายแล้วคนไข้อาจจะมีภาวะติดเตียงได้ การที่ครอบครัวเข้าใจและดูแลเอาใจใส่ทั้งสภาพร่างกายและจิตใจของคนไข้ โดยการเข้าใจถึงอารมณ์ที่เปลี่ยนไป การนอนหลับที่เปลี่ยนไป ความจำที่เปลี่ยนไป หรือพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป ถือเป็นการรักษาคนไข้อย่างมีคุณภาพ และทำให้คนไข้มีชีวิตที่ดี และก็มีความสุขค่ะ สัญญาเตือนของโรคอัลไซเมอร์หรือว่า checklist ที่เราอาจจะต้องคอยระมัดระวังกันนะคะ ว่าเราหรือคนในครอบครัวมีภาวะหรือความเสี่ยงที่จะเป็นโรคอัลไซเมอร์หรือเปล่าก็คือ 1. ความจำที่ลดลง มีการคิดซ้ำถามซ้ำ วางของผิดที่ คิดเลขไม่ออก นึกคำพูดไม่ออก หลงทิศหลงทาง การกะระยะที่ผิดไป อารมณ์แปรปรวน พฤติกรรมเปลี่ยนแปลง เช่นหงุดหงิดง่าย การนอนหลับที่เปลี่ยนไป อาจจะนอนหลับน้อยลง วันเว้นวันหรือนอนหลับมากกว่าผิดปกติ สุดท้ายแล้ว สัญญาณเหล่านี้อาจจะเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้คนไข้ต้องมาพบแพทย์ด้วยโรคนี้ค่ะ